สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ่งอยู่ที่บ่อของปานวมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมิ่งได้ข่าวว่าน้องฟ้าลั่นนะคะ เอ๊ะ น้องฟ้าลั่นคือใครคะคะ คือ รถฟูโซ่คันใหม่ของบ้านกวดนะคะ ของ อ่าเซแจ็คดัมซิ่งนะคะ ของพี่แจ็คเขานะคะ คนก็เขาบอกว่าจะเป็นฟูโซ่สีฟ้าหรือเปล่าและเขาว่ามานี่นะคะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ย ไปนานด้วยนะคะเพราะวิ่งไกล แล้วมิ่งก็จะมารอดูก่อนจนกว่าจะได้เจอนั่นแหละจนกว่าจะได้เจอวิ่งคอยกลับบ้านนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้ววันนี้เรามารอดูน้องฟ้าลั่นกันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแมคโครก็เลิกงานแล้วเนาะแต่ว่าน้องฟ้าลั่นกำลังเดินทางเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ เข้ามานี่มาทำอะไรเนาะรอดูอีกทีกันค่ะทุกคนค่ะ มาเข้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงรถมาแล้ว โอ้ยุง นั่นไงเห็นสีฟ้าฟ้าทุกคน สะอึก เฮ้ยเห็นมาแล้วนิดหนึ่ง เห็นยัง เข้ามาดิ พี่รู้แล้ว
เฮ้ยเขาวิ่งมาจากตะอีด้วย
เออ โอ้นี่ เอาไม่ใช่ฟูโซ่ดิ
พี่โนนายักษ์นี่
พี่โนนายักษ์อายา
เขาวิ่งมาจากตะอีเพื่อมาดันทาง
เอ๊ะ ไปดูกัน
ยังไม่ทันได้ใช้ของเรา
ผมว่าอยู่เนื้อถามหาคุณโต อ้าวแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมาได้ยังไงอ่ะ
ก็เลิกเรียนแล้วก็มานี่เลยค่ะ
เลิกเรียน
ก็มาตอนที่ พากันออกไปนั่นแหละ
จมหัวติดได้ช็อตเด็ดนี่โอ้
พี่แจ็คสวัสดีค่ะ
หัวสวัสดีครับ หัวพิงต้นยูคาเลย
อู้ อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าน้องฟ้าลั่นน่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ไอ
ยังไม่ลั่นฟังแค่เดินหอบหอบ
อ๋อยังไม่ลั่น รถหอม
มือกันชนเราเรา
โน่ เน่หมดเลย เดี๋ยวหนูขอดูรถก่อน อุ้ยอุ้ยดู
เก็บก็มีแค่โอ้มาของนี่เราตุ่มเลย
โอ้หอบจะนับ เออ โอ้ยุง ดียุงสบอ นี่ไงหน้ายักษ์เขาบอกว่ามันจะเป็นสีดำๆขึ้นเนี่ย
แม่ก็ลงกันกว่า
หน้ายักษ์ ยุงขยันกัดเนาะเออแต่ก็นั่นแหละอยู่ในสวนยาง
รู้กันเนี่ยครับ
เนื้อว่ากำลัง
พี่แจ็คได้กี่เที่ยวคะ
เป็ดครับ
แปดเที่ยว
ครับ วันนี้จมทั้งวันเลย
จบ
ดูแต่ทางเลย
โอ้ยเสียดายจังเลยน้องมิ่งไปเรียนเพิ่งเลิกเรียนมาเนี่ย
พี่ตุ้มขึ้นไปจะไปลงที่เทด้วยขึ้นปุ๊บ ยกกันใหญ่ขึ้นได้ปุ๊บหัวพิงต้นยูคาอะไรอยู่นี่เลย จะลงแกรถก็ลงไม่ได้ผมอ่ะ
ไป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 
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวนี่ โอ้ลำบากขับรถไอ้
รถไถออกไปก่อน
เดี๋ยวเผื่อผมติด
บอกแล้วให้ซื้อรถเก่า
เผื่อผมติดรอก่อน
เพื่อผมติด
ไอ้บอกให้ซื้อรถเก่ามันจะได้ช่วยได้รถได้
ซื้อรถใหม่ช่วยไม่ได้
โอ้พี่แจ็คว่าสงสารกันชน น้องมิ่งเลิกเรียนแล้วปุ๊บกระโดดมานี่เลยปั๊บ จะบอกว่ารัก อ้าย ขึ้นไปกับพี่แจ็คกันค่ะทุกคนค่ะ เอ้ย ปิดบอลไปไหม
ไม่เป็นไรแล้ว มาช้าถ้ามาเร็วกว่านี้
ไม่ใช่
ที่จอดอยู่ตั้งนานจมเพิ่งขึ้นได้
นี่
ครับ
เฮ้ยจมตรงไหนคะ
ลงจากลาดยางมาเห็นตรงดินเละๆนั่นไหม
ตรงอ๋อเห็นเห็นค่ะที่รถไถมันอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่จำตรงนั้นเลยนะ
หัวไอ้ต้นยูคาฝั่งเนี่ยหัวพี่พิงพี่เปิดประตูไม่ได้ต้องลงฝั่งนู้นพี่ตุ้มก็
อู้
ตุ้มก็ลงฝั่งนู้น
<laughs> อุ้ยถ้าหนู
รถใหม่เกิลแล้วโอ้เสียวจน
ถ้าหนูมาทาง ว้าว ถามถามเกี่ยวกับรถดีกว่า
ดูทางอ่ะพี่เลิกมาแล้ว
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
พรุ่งนี้พี่ไปวิ่งทีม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 งานพี่
อ๋อ
ทีมงานพี่ขุดอยู่น้องจิก
เฮ้ย <laughs> น่ากลัว เฮ้ยดูทางนี้ทุกคน ทางโหดจนเนาะ โอ้ย
สงสารแต่กันชนไหน
หนูเห็นแล้วเมื่อกี้ ว้าว อันนี้อันนี้เครื่องเท่าไหร่
เครื่องร้อยเก้าห้าครับ
ร้อยเก้าห้า
ครับ
โอ
ฟูโซ่สองร้อยยี่สิบห้า
้
ฟูโซ่จอดอยู่บ้าน
ฮะ อ๋อแล้วแล้วคันนั้นไม่ไม่ได้ขับแล้วเหรอคะ
คันนั้นจะจ้างเขาขับ
โอ้ค่ะ
ครับ มันแรงเกิน
มัน <laughs> อ๋อหนูหนูเชื่อหนูเชื่อหนูเห็นแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้จะเอาให้แรงเท่าคันนั้นไหมคะ
คันนี้คันนี้ก็แรงนะแต่
อ่า
ยัง ยัง
ยัง ยังไม่สุดใช่ไหมคะ
<laughs> ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ ยังไม่ถึงเวลาด้วย
ล่าสุดน้องมะนาวพี่วุฒิท้าชนตูดเลย
นี่คันไหนคันนี้นะ
เจ็บใจเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ฟูโซ่เหรอคะ อ๋อ
คันนี้แหละ
อ๋อ คันนี้ไอ้ยา
วันนั้นเอามาวันแรกก็มาเจอแกพอดี
เฮ้ย อ๋อ น้องมะนาวนะ
ครับ
โอ้อยากเห็นจังเลย
เดี๋ยวเขาดราม่าอีก <laughs> มันมีคลิป
เดี๋ยวว่า
ก่อนที่พี่จะจมแต่ใหญ่ก็จมรถหนัก พี่โตก็เอารถห้นักเลยชนตูดรถ
โอ
รถจมขึ้น พี่ตุงถ่ายอยู่ค่อยดูคลิปพี่ตุง
โอ้ โอ้ ค่ะ
สวยตรงนั้นเลยที่เดียวกันน่ะดินมันสุดน่ะทาง
อ๋อ หนูหนูขี่เข้ามาหนูเห็นรถไถทำทำงานอยู่ เห็นป่าชาติไทยอยู่
พี่ชาติเพิ่งกลับนี่ ตอนมาเจอพี่ชาติไหม
อ๋อ เจอค่ะ เจออยู่ตรง
โอ้แสดงว่ามาช้ากว่าพี่ขึ้นนิดเดียวนี่นะ
นี่
ก็พี่ออกไปพี่ชาติก็ ยัง
โอ
พี่ตุงไปกับพี่
้ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนสาม
เจ็ดแสนสาม
ครับ
ว้าว
สุด
สุด หนูเห็นพี่โพสต์ลงเฟซอยู่ ได้ไหม
ใช่ เอามาโอ้ชุ่มฉ่ำเกินเอามาฝนตก
เฮ้ยตอนรับไงคะ
ต้อนรับจอดยาวไงต้อนรับ
<laughs> แขนด้วย สวยจัง หน้ายักษ์ น้องฟาลัน
สีมัน สีมันสวยนะ
สวยค่ะ
พี่ว่ามัน สว่างกว่าสีรถ สีรถเต็ม เต็มก็ว่าสีคันนี้สว่างกว่า
มัน สีพี่แต้มมันจะออกสีคล้ำๆไหมมันจะใช่
ใช่ เดี๋ยวแต่งไปเรื่อยๆ
ไอ้ยหนูหนูหนูรอชมอยู่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs> พี่รอพี่รอไปโอนก่อนพี่
เออ
เดี๋ยวเข้าขนส่งต้องโทษอีกเยอะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวรอตัดติดตามดูนะคะ
<laughs>
อันไหนตรงใหญ่ตรงนี้บ่คะ
ไหนครับ
ตรงข้างหน้านี่บ่
ตรงนี้มันไม่จมแต่รถไถมาดันจนเสียทาง
อืม
มันดันดินดินมันเละแล้วดันดินไปใส่มันก็ เละไปอีก
โอ้ย
ที่จมจมนู้น
ทางนู่นอะที่มันถัดมาจากนี่
ใช่ ทางไม่เป็นแต่จมทั้งนี้เลยทั้งนู้น
โอ้ตรงนี้ก็
ว่ากระรอยกันชนเกรดนั่นนี่
<laughs> สงสารรถอะ เออ
วันนี้หยุดงานแต่วันคือกี่โมงแล้วเนี่ย
หยุดงานแต่ว่า
เต็มโทรมาไม่ได้รับ
พี่แต้มกลับบ้านแล้วยัง
ครับ
กลับแล้ว
ครับแล้ว
พ่อจอดรอตรงไหนตรงนี้เลย
เอาให้จอดรถตรงนี้เลย
ขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ
ครับ พี่อยู่เป็นเพื่อนกันได้ไม่เข้ามาพ่อยังไม่มา
ค่ะ โอ้ย
รีวิวภายนอกได้
<laughs> น้องฟ้าลั่น นี่ <laughs>
ชนไหม โอ้เละหมดเลย
ดูข้างหน้าดิ ไปแล้ว
เหี่ยวหมดแล้ว
ไป ไปหมดเลย น้องมิ่งเขือเข้าขี่เข้าไปแบบ อือหือทุลักทุเลมาก เสียงรถดูเสียงรถทุกคน ทำไมมันเป็นเสียงแบบนี้อ่ะ
ไม่เสียงอะไรเลย
อืม รถไถออกแล้ว
แย่งก็ได้ ฮะ เสียงเบาๆขี่ เบาๆ
เสียเพลงแล้วรถนี้
ฮะ
เสียเพลงสองชั่วโมงแล้ว
ไหน
รองเท้าก็ไม่โค
ไหน
คันใหม่
นั่นเอง
ขอเดียวครับ
เมื่อกี้ดันจริงจริงๆอยากมาขึ้นเรือเลย
<laughs>
โอ้นั่น ขอเดียวอะ
นี่ รถไถเอง วันนี้ได้กลับบ้านรถไถหรอว่ามันโตกับชีเลย
ไปจองเต้เลย
ดีๆเถอะเว้ยเดี๋ยวไปก็พาหอเลย
นี่ไอ้เบามันจะได้ขับไปปุ๊บเนี้ย
พาลงพาหลัง
พาลง
พ่อมาอย่าง
มาแล้ว
เขามา
ครับ
ไปแล้วไปช้ากว่าเขา
กลับแล้วครับ
ค่ะเลยค่ะเลยค่ะ
เชื่อเราไปช้านะมาถึงบ้าน
บายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
มาถึงบ้านกันเดี๋ยวนี้เลยโดเรมอนเลย
<laughs> โอ้ ขาแรง
บ้านกับบ้าน
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่แจ๊คก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลย ก็กลับบ้านเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อุ้ยสวยมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ